เมื่อความพิการไม่ใช่อุปสรรคที่จะมาฉุดรั้งความกล้าที่มีอยู่ในตัว เรียนรู้เรื่องราวชีวิตคนพิการและการอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจให้เพิ่มขึ้น กับรายการคุยกับผีเสื้อปีกบาง ดำเนินรายการโดยพลอยสโรชา กิติสิริพันธ์บรรณาธิการผู้พิการทางการมองเห็นคนแรกของประเทศไทย และกัญญสอนตันสุภผล เจ้าของเพจรีวิวหนังสือ อ่านอีกครั้งก็ยังชอบ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการคุยกับผีเสื้อปีกบางกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ คุณผู้ฟังติดตามเราได้เป็นประจำทุกวันเสาร์ช่วงเที่ยงตรงถึงเที่ยงครึ่งที่สถานีวิทยุจุฬา 101.5 เมกะเฮิรตซ์วันนี้ดิฉันกัญญาสรตันสุภผลก็มาร่วมพูดคุยกับน้องพลอยสโรชากิติสิริพันธ์บรรณาธิการผู้พิการทางสายตาจากสำนักพิมพ์ผีเสื้อปีกบางเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะพลอย
สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลสวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็โอ้ จริงๆตอนนี้เราก็ยังอยู่ในบรรยากาศของ ปีใหม่เรียกอย่างนี้ได้ไหมคะพี่เปิ้ล
ใช่ถูกต้องยังเป็นเดือนมกราคมอยู่
อืม ค่ะเพราะว่าช่วงเริ่มต้นแบบนี้จริงๆเรื่องที่อยากจะชวนคุยกันก็คือเรื่องของการเริ่มต้นเนี่ยแหละค่ะพี่เปิ้ลการเริ่มต้นเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเอ้ยมันเป็น เรื่องใช่ไหมคะเวลาเราพูดถึงปีใหม่เราก็จะต้องมี New Year Resolution อะไรนะตอนการตั้งเป้าหมายใหม่ปีใหม่แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเวลาที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆของพี่เปิ้ลเวลาจะเริ่มต้นปีเนี่ยมีอะไรไหมที่ตั้งใจว่าจะทำสำหรับปีนี้เป็นอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ จริงๆมีนะคะมีบ้างมากบ้างน้อยบ้างอย่างปีนี้เนี่ยพี่เองก็ตั้งใจว่าจะเข้านอนให้เร็วขึ้นไม่นอนดึกใกล้ๆเที่ยงคืนอย่างที่เคยทำเป็นประจำอะค่ะ
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากให้ความสำคัญกับสุขภาพเรามากขึ้น
เหมือนกันเลยค่ะพูดถึงเป้าหมายของพลอยในปีนี้พลอยก็คิดเหมือนกันว่า อยากจะกลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพเยอะขึ้นค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ปีที่ผ่านมารู้สึกว่าป่วยบ่อยค่ะพี่เปิ้ล
เห็นด้วยพี่ก็ป่วย 2-3 ครั้ง
ป่วยแทบตลอดปีเลยเนี่ยคือเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเสียงมันจะไออะไรต่างๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเมื่อโลกมันรุนแรงขึ้นเนาะอากาศใช่เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะกลับมาดูแลตัวเราเองเพิ่มมากขึ้นโลกมันใจร้ายกับเราแต่เรา
สภาพอากาศใช่
ต้องใจดีกับตัวเองก่อนนะพี่เปิ้ลนะพลอยว่า
จริงค่ะแล้วน้องพลอยมีเรื่องอะไรบ้างที่อยากจะตั้งเป้าตั้งใจทำใหม่สำหรับปีนี้
ก็เนี่ยแหละค่ะกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองกลับมาใส่ใจตัวเองเพิ่มมากขึ้นคือพลอยว่าเดี๋ยวนี้สภาพสังคมมันเคร่งเครียดนะคะมันก็ทำให้เราอยาก
ใช่
เราต้องรีบหาเงินเราต้อง มันมีความกดดันสูงอ่ะจน
รีบเร่ง
สิ่งสำคัญเราลืมสิ่งสำคัญที่สุดไปอ่ะก็คือตัวเราเอง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติอ่ะเรามีเงินมาแต่เราป่วยอย่างเงี้ย
จริง
สุดท้ายเราจะเอาเงินไปทำอะไรก็ต้องเอาเงินมา
ใช่ใช่
ดูแลตัวเองพลอยก็เลยรู้สึกว่า งั้นเราดูแลตัวเองตั้งแต่ ช่วงที่เรายังมีแรงกำลังดูแลตัวเองให้มันดีเนี่ยดีกว่า
อืม จริงค่ะ แล้วการที่เราปรับเวลานอนถ้าเราดูแลสุขภาพดีๆเนี่ยเราจะมีเวลาวันหนึ่งเนี่ยเยอะมากนะคะ
อืม
บางทีช่วงเช้าก่อนเที่ยงเราก็จะทำอะไรได้เยอะมากจริงๆ
จริงค่ะ
กว่าจะเที่ยงแล้วพอช่วงบ่ายเราอาจจะยังงีบก็งีบได้หรือเราจะทำงานอื่น
แค่ปรับเวลานอนกับเวลากินเนี่ยพอว่า
ใช่ จริงค่ะ
ชีวิตดีขึ้นแล้ว
<chuckles>
<laughs> นอนกับกินให้ดีเนี่ยชีวิตก็ดีแหละ
อืมอืม แล้ว
<laughs> ค่ะ
ถัดจากเรื่องนี้พี่ก็อยากจะถามน้องพลอยต่อว่าแล้วมีประสบการณ์อะไรที่จะมาแชร์กับผู้ฟังไหมคะว่าน้องพลอยเคยเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างในอดีตแล้วก็เริ่มต้นไปแล้วรู้สึกว่าทำสำเร็จ หรือทำอะไร แล้วมีอุปสรรคบ้างแล้วก็ทำให้เราหยุดไปแล้วค่อยมาทำใหม่
พลอย ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราทำ อะไรบางอย่างอะนะได้ต่อเนื่องอะ สิ่งสำคัญเลยก็คือเป้าหมาย
ค่ะ
เราต้องรู้ว่าเราทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มีเรื่องหนึ่งที่พลอยเริ่มทำแล้วพลอยชอบมาก จริงๆก็หลายเรื่องเนาะแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่มันยังอยู่ในใจพลอยก็คือเรื่องของ
ค่ะ
ช่วงหนึ่งนะตอนพออยู่มัธยม6
ค่ะ
ตอนนั้นก็กำลังจะเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย
อืม
แล้วก็ พอดีว่าพลอยเรียนเปียโนแล้วพลอยก็กำลังจะมีแข่งเปียโนด้วย เราก็เลยตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะ
ฝึก
ซ้อมเปียโนด้วยแล้วก็อ่านหนังสือด้วย
แล้วก็ซ้อมค่ะ ค่ะ
ในทุกๆวัน แล้วเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เหมือนเราได้เริ่ม
วางแผนแล้วก็
บริหารเวลา
โฟกัส
ในแต่ละวันอะว่าเราจะ
อืม
ซ้อมเปียโนตอน 8 โมงถึง 9 โมงแล้วเราก็จะอ่านหนังสือตอน 9 โมงถึง 10 โมง 10 โมงถึง11 โมงเป็นช่วงเราพักเราจะดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
ค่ะ
พอเราจริงๆมันก็พอเราตั้งเป้าหมายแล้วเราไม่ใช่ว่าเราทำได้อย่างนี้ ทุกๆวันนะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยวินัยมันค่อยๆเกิด
จริง ค่ะ
มันแล้ววันเวลาเราทำได้จริงๆแค่ไม่ต้องทำได้สำเร็จทั้งวันนะแค่ทำได้แบบชั่วโมงหนึ่งตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้อะ
เราก็ให้รางวัลกับเราได้
เรารู้สึกดีใจเรารู้สึกภูมิใจว่าเนี่ยเราก็ทำได้นะเราก็มีวินัย
อืม ค่ะ
เราก็ มีคุณสมบัติ ดีๆแบบนี้อยู่ในตัวเองเหมือนกันซึ่งถ้าก่อนหน้าเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายเนี่ยเราก็จะ
ใช่ใช่ จริง ทำไปเรื่อย
ไม่ เราจะไม่รู้อะเราจะไม่รู้ว่ามันมีสิ่งเนี้ยอยู่ในตัวเราว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบเนี้ยเป็นคนที่รักษาวินัยได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความพยายามได้เหมือนกัน
ๆอืม ค่ะ ใช่ใช่
ก็เลยรู้สึกว่า เป้าหมายเนี่ยมันสำคัญคือแล้วตอนนั้นอ่ะพลอยก็รู้สึกว่าเราอยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้เนาะอยากจะเตรียมตัวอยากจะตั้งใจสอบอย่างเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าพอเรามีเป้าหมายชัดอะเราก็จะทำมันได้ต่อเนื่องแต่อุปสรรคสำคัญเลยก็คือว่า บางทีเป้าหมายเรามันไม่ชัด
อืม
พอเราทำไปปุ๊บเราเจอปัญหาเรารู้สึกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
หรือมันยาก
ทำต่อดีไหมค่ะ
หรือ มันยากเกินไปหรือว่างั้นเราไม่ทำก็ได้เราไปทำอย่างอื่นก็ได้
อืม
อย่างบางคนอาจจะ อะไรดีอ่ะพี่เปิ้ลพลอยว่าหลายๆคนชอบตั้งอะไรนะเรื่องอะไรนะลดน้ำหนัก
จริงค่ะออกกำลังกายลดน้ำหนักในต้นปีเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ทุกคนนิยมมาก
อ่า ใช่ใช่ลดน้ำหนักแต่ว่าพอเราทำไปสักพักหนึ่งเริ่มเจอของอร่อยใช่ไหมคะเราก็เอ๊ะ
อือฮึ
หรือจะไม่ลดดี หรือกินก่อนก็ได้ไม่ต้องจริงจังมาก
ค่ะใช่ใช่
<laughs> คือเป้าหมายเรามันไม่ได้ชัดไงคะไม่ได้รู้สึกว่าเราจะลดจริงๆนะ พอไปเจออะไรที่มันเข้ามาเบี่ยงเบนใช่ไหมคะ
อืม
มันก็ทำให้เรา เปลี่ยนไปสู่เป้าหมาย
ค่ะ
เช่นเป้าหมายความสุขตอนนี้ <laughs> ความอร่อยตอนนี้ก่อนจับต้องได้ทันทีน้ำหนักเอาไว้ที่หลังอนาคตนะคะ
<laughs> อืม ใช่
พลอยก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยแหละ เป้าหมายคือสิ่งที่ทำให้เราทำได้ต่อเนื่องแล้วก็ อุปสรรคก็คือการที่เรา ไม่ได้มีเป้าหมายอย่างชัดเจนอะ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังฟังรายการคุยกับผีเสื้อปีกบางซึ่งดิฉันกำลังพูดคุยกับน้องพลอยสโรชากิติสิริพันธ์บรรณาธิการผู้พิการทางสายตาจากสำนักพิมพ์ผีเสื้อปีกบางอยู่นะคะเราเพิ่งเริ่มคุยกันเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายในช่วงปีใหม่ ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังคิดถึงตัวเองแล้วมีเป้าหมายอะไรบ้าง สามารถแชร์เข้ามาได้นะคะในตอนท้ายรายการหรือว่าหลังรายการค่ะ
ค่ะ
อยากชวนน้องพลอยคุยต่อค่ะว่า สำหรับเราสองคนเนี่ยการที่ทำอะไรตั้งเป้าหมายแล้วมีอุปสรรคของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยสิ่งที่น้องพลอยเองคิดว่าเป็นความท้าทายคืออะไร ที่ผ่านมา
อืม
พี่เปิ้ลยกตัวอย่างได้ว่าตอนที่พี่เปิ้ลเริ่มทำเพจรีวิวหนังสือเนี่ยค่ะเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นเริ่มคิดเล่นๆว่าอาจจะลองทำแล้วก็จะลองหัดใช้ Facebook เนอะเป็นสื่อโซเชียลที่เราไม่ค่อยคุ้นเมื่อ 6-7 ปีที่แล้ว ก็มุ่งมั่นมากแรกๆก็จะอ่านแล้วก็รีวิว
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะมีคนติดตามหรือเปล่าแต่เรามีความสุขว่าเราจะทำค่ะแต่หลังจากนั้นไม่นานเราก็รู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายที่เราจะต้องหาคนติดตามให้ได้มันจะได้สนุก
อืม อื ม
ค่ะก็ท้อบ้างบางครั้งก็หยุดไปนะคะบางครั้งหายไป 2-3 เดือนแล้วก็มาเขียนใหม่นี่คือตัวอย่างค่ะ
อืม อืม ฟังพี่เปิ้ลแล้วพลอยนึกถึงว่าบางทีมันเป็นเพราะว่าเรากดดันตัวเองเนาะเราคาดหวังอะความท้าทายอาจจะเป็นความคาดหวังกับผลลัพธ์ก็ได้
ใช่ เป็นไปได้ค่ะ
ว่าเราอยากจะให้มันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ว่าจริงๆเวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่มีทางลัดอะค่ะพี่เปิ้ล
ไม่มีใช่
มันไม่มีอะไรที่เราจะได้มาโดยที่เราไม่ต้องผ่านความ
ลำบาก
พยายาม
หรือว่ากดดันนะคะเนาะ
ผ่านความไม่ต้องผ่านความลำบากไม่ต้องผ่านการฝึกฝนพัฒนาตัวเองเหมือนเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราอยากจะเก่งเลยใช่ไหมคะแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่เหมือนคนเริ่มอย่างเปียโนก็ได้เริ่มเล่นเปียโนปุ๊บแล้วเราก็จะเล่นเปียโนเก่งแบบ
ใช่ค่ะ
บีโธเฟนมาได้เลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องผ่านไอ้ช่วงที่มัน
อืมๆ ฝึกฝน
เล่นซ้ำๆฟังแล้วมันเบื่อมันผิดอีกแล้วผิดอีกแล้วอย่างเงี้ยเป็น
ค่ะ
ร้อยเป็นพันครั้งพลอยเคย
ค่ะ
มีคนบอกพลอยว่าจริงๆถ้าเราอยากจะเล่นเปียโนให้เก่งเนี่ยทางเดียวก็คือซ้อม <laughs> ซ้อมแล้วก็ซ้อมคือมันไม่มีทางอื่นนะ
จริงค่ะ มันเหมือนกันที่เราเริ่มเรียนภาษาต่างประเทศเนาะเราจะต้อง
อืม อืม
ทุ่มเทเวลาแล้วก็ฝึกภาษานั้นน่ะมากๆ ฝึกทั้งเขียนทั้งฟังทั้งอ่าน
อืมพลอยก็เลยคิดว่า ถ้าเรามองถึงเรื่องของความท้าทายตรงนี้นะแล้วเราปรับ ความคิดของเราใหม่อะ
ค่ะ
แทนที่เราจะมองไปถึงว่าเราจะ ต้องผลลัพธ์มันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างงู้นเนี่ยโอเคเราตั้งไว้ในใจได้แต่ว่า แค่เอาง่ายๆเพราะว่าความสำเร็จแค่บังคับตัวเองให้ทำสิ่งนั้นอยู่
อย่างสม่ำเสมอเนาะ
ก็ถือว่าสำเร็จแล้วอย่างวันนี้แค่ ซ้อมเปียโนได้หนึ่งเพลง
ค่ะ
ก็สำเร็จแล้วหรือว่าหนึ่งท่อนบังคับตัวเองลุกขึ้นมา
ค่ะ
นั่งหน้าเปียโนได้อย่างเงี้ย ก็เป็นความสำเร็จแล้วหรืออย่างเวลาเขียนหนังสืออย่างเงี้ยเอาจริงอย่างเขียนบันทึกอย่างเงี้ยเขียนทุกวันนี่ก็ยากเหมือนกันนะคะพี่เปิ้ลเพราะบางวันมัน
อืม ค่ะ ไม่ม
อยากนีอน
เรื่องเนาะไม่มีเรื่องอยากบันทึกก็มีใช่ไหมคะ
ใช่อยากจะนอนแล้วขี้เกียจแล้วเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่บังคับตัวเองมานั่ง ที่โต๊ะ
ค่ะ
ได้แล้วเราเริ่มต้น เปิด
เขียน
บางคนอาจจะเป็นสมุดอย่างเงี้ยอย่างของพลอยเป็นคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยแค่เปิดคอมพิวเตอร์เปิดไฟล์ขึ้นมาโอ้ต้องขอบคุณตัวเองแล้ว <laughs> ใช่
ค่ะ <chuckles> พอนึกย้อนหลังไปเนอะกว่าเราจะทำอะไรได้สำเร็จเนี่ยมันมีเรื่องที่ผ่านกระบวนการอย่างนี้นะคะเนาะ
เพราะว่าเรื่องสำคัญคือระหว่างทาง
ค่ะใช่ๆ
บางทีเรามองไปที่ เป้าหมายไปที่ผลลัพธ์อะจนเราลืมว่าระหว่างทางเนี่ยแหละที่มันน่าขอบคุณอยู่เสมอเลยที่มันมีค่าอยู่เสมอเลยแล้วมันก็เป็นความสำเร็จในทุกๆก้าว
ค่ะ ค่ะ
ที่เราชื่นชมสิ่งนี้ในตัวเราเองได้เหมือนกันอะ
ค่ะ ทีนี้อยากชวนน้องพลอยคุยเพิ่มเติมว่าแล้วการทำอะไรที่เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆสำหรับตัวคนพิการล่ะคะน้องพลอยคิดว่ามีความท้าทายอะไรบ้าง
พลอยว่าสิ่งสำคัญเลยคือเสียงจากสังคม แล้วก็ทัศนคติ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าบางทีหมายถึงว่าทัศนคติอะค่ะอย่างของคนตาบอด ที่พลอยเจอบ่อยๆหลายๆคนอาจจะบอกว่า
ค่ะ
อันนี้ทำไม่ได้หรอกอันนั้นทำไม่ได้หรอกอย่าทำเลยมันอันตรายเกินไป
ค่ะ
พอมันมีคนมาพูดกับเราอย่างนี้บ่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะถ้ามีคนมาบอกพี่เปิ้ลว่า
มันท้อเนอะ
ทำอันนี้ไม่ได้หรอกพี่เปิ้ลอย่าไปเรียนเลย
ค่ะ
เรียนไม่ได้หรอกอย่าไปข้างนอกเลยเดี๋ยวมันอันตรายเดี๋ยวเจออุบัติเหตุเราจะไปไหมคะ
จริงค่ะเคยเจอเนอะแล้วเราก็จะเหมือนกับพลังบวกของเราที่มั่นใจเนี่ยมันจะหายค่อยๆหายไปความมั่นใจหายไป
เราก็ไม่ไปนะ อ่าใช่ใช่ ใช่เหมือนมีคนมากรอกหูเราอย่างนี้ทุกวันอ่ะเราก็เชื่อสิ แล้วยิ่งเป็นเด็กเนี่ยยิ่งเชื่อ <laughs> ยิ่งเชื่อง่ายเลยว่าโอ้
ค่ะ
มัน
มันดู
ผู้ใหญ่เขาบอกเราเนาะว่าทำไม่ได้แล้วคงจะทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วยิ่งถ้าไม่มีใครที่มากระตุ้นเราอีกว่าลองทำสิทำได้แน่นอนลองทำสิไม่ผิดมันก็จะหายไปเนอะไอ้ความตั้งใจมันก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วพลอยว่ามันเสียโอกาสนะคือมันมีหลายๆอย่างที่ถ้าเราได้ลองทดลองทำเนี่ยเราจะได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วเราก็ฝึกฝนสิ่งเนี้ยต่อไปได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วเราทำได้ดีนะอาจจะไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีไม่รู้แหละแต่ว่าเราจะเจอวิธีที่เราจะทำอย่างเช่นสมมุติว่าอ่ะพลอยยกตัวอย่างอย่างวาดรูปอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนพลอยก็คิดว่าพลอยทำไม่ได้นะเพราะเรามองไม่เห็นเราจะวาดรูปได้ยังไงแต่ว่า พอพลอย
ได้ลอง
โตขึ้นมาเมื่อก่อนงานวาดเนี่ยพลอยให้คนอื่นทำให้หมดให้พี่สาวทำให้หมดเลย
อืม ค่ะ
ที่ต้องไปส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอโตขึ้นมาแล้วมีคนเริ่มบอกว่าเอ้ยไหนลองวาดสิเออทำได้นี่ลองวาดประกอบหนังสือตัวเองสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างพลอยเขียนเรื่องจนกว่าเด็กปิดตาจะโตเขียนเรื่องเห็นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ได้เห็นรูปที่น้องพลอยลองวาด
อ่า แล้วบอกว่าลองวาดรูปประกอบซิอย่างเงี้ยค่ะแล้วพลอยก็เออลองแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อ เราไม่ได้วาดรูปเก่งแต่ว่า อุ๊ยเราได้ฝึกตัวเองจากกระบวนการการวาดอ่ะ
นะค่อยๆคิดแล้วก็ลองดู
แล้วเราก็ได้รู้ว่าอ๋อคนที่เขาหัดวาดรูปอ่ะมันรู้สึกแบบนี้นี่เอง มันจะต้อง มีตวัดมือนิดหน่อยแล้วเส้นมันก็จะเกินไปเราจะต้องควบคุมมือยังไงให้ดีขึ้นให้นิ่งขึ้นอย่างเงี้ยโอ้
ค่ะ
มันได้ฝึกอะไรได้เติบโตเยอะขึ้นมากๆเลยค่ะจากการที่เราได้ลองทำ
พอพลอยได้ลองทำครั้งแรกๆเนี่ยเรายังจำความรู้สึกที่ดีได้ใช่ไหมคะว่า มันเริ่มสนุกแล้วเราก็อยากทำต่อใช่ไหมคะ
มันรู้สึกว่า เรา
ทำได้
เอาเวลาไปทำอะไร <laughs> เราเหมือนเราคิดผิดมาตลอดอะแล้วเราก็ตัดสินตัวเองมาตลอดว่าทำไม่ได้หรอก
ค่ะ
แล้วพลอยเชื่อว่าสำหรับคนพิการหลายๆคนเนี่ยบางทีเราก็เผลอเนาะแต่มันก็ไม่ผิดหรอกที่เราจะรู้สึกแบบนั้นอะว่าเราทำไม่ได้เพราะว่ามันมีหลายๆครั้งหลายๆอย่างในสังคมที่มันก็ไม่เอื้อจริงๆพี่เปิ้ลให้เราทำอะไรต่างๆได้แต่เพราะว่า
ใช่ จริงจริง
อันเนี้ยมันเป็นความท้าทายทั้งของตัวคนพิการแล้วก็คนที่อยู่รอบตัวคนพิการทุกคนเลยที่จะมา
รอบๆค่ะ
ช่วยกัน ค้นหาช่วยกันผลักดันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอะไรนะที่คนพิการ ทำได้และจะทำได้ด้วยวิธีไหนได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ฟังรายการคุยกับผีเสื้อปีกบางซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ช่วงเที่ยงตรงถึงเที่ยงครึ่งที่สถานีวิทยุจุฬา 101.5 เมกะเฮิรตซ์นะคะเราเพิ่งคุยกับน้องพลอยไปถึงการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆของคนพิการและก็อุปสรรคที่เจอนะคะต่อไปจะชวนพลอยคุยต่อว่าแล้วสิ่งที่สังคมจะช่วยกันได้เพื่อให้การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆสำหรับคนพิการเนี่ยทำได้สำเร็จพลอยคิดว่ามีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างจากตัวพลอยเองก็ได้
คำถามของพี่เปิ้ลเนี่ยทำให้พลอยมีคำหนึ่งที่ pop up ขึ้นมาในหัวนะดังขึ้นมาในหัวก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนพิการรู้สึกไม่โดดเดี่ยว
ค่ะ เขาถ้าเขาผิดพลาดอะไรก็จะมีคนคอยสนับสนุนคอยช่วยอยู่ใกล้ๆใช่ไหมคะ
นั่นก็ด้วยส่วนหนึ่งคือไม่โดดเดี่ยวเนี่ยมันก็กว้างเนาะแล้วมันก็อยู่ในทุกๆขั้นตอน
ค่ะ ใช่
ไม่โดดเดี่ยวตั้งแต่ขั้นมี <laughs> พอจะพูดว่าไอเดียมีความคิดที่คิดว่าจะทำเนี่ยปุ๊บทำยังไงให้ไม่โดดเดี่ยวอย่างเช่นพอมีความคิดว่าพออยากทำสำนักพิมพ์ผีเสื้อปีกบาง
ค่ะ
แล้วทำยังไงให้พลอยรู้สึกว่าพลอยไม่โดดเดี่ยวเช่นเอ้ยเข้ามาช่วยกันทำหรือแค่บอกว่าเอ้ยความคิดนี้มัน
อืม ไม่เลวเนาะ
ไม่เลวนะมันเป็นไปได้ไหนลองซิหรือว่าอยากให้ช่วยอะไรไหมไหนมาหาทางด้วยกันหรืออยากให้ช่วยอะไรก็บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยก็รู้สึกว่าแค่เนี้ยมันก็รู้สึกมี
ค่ะ มีกำลังใจ
ใช่ใช่แล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้ไปคนเดียวแล้วไม่ได้ไปตามลำพังแล้วเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยโดยเฉพาะกับคนตาบอดหรือคนพิการเนี่ยบางทีมันอดรู้สึกโดดเดี่ยวไม่ได้นะคะพี่เปิ้ลเพราะว่า
เข้าใจเลยค่ะ
เวลาเราเดินออกไปข้างนอกเนี่ยทุกคนมีเขาเรียกว่าอะไรระบบคมนาคมที่มันเอื้อ
ค่ะ
กับตัวเองเนาะ
อืม
เราจะเรียกรถมอเตอร์ไซค์เราจะทำอะไรเราจะ
มันสะดวกสบายไปหมด
แท็กซี่ใช่แต่ว่าพอเป็นคนตาบอดเนี่ยมันรู้สึกว่า
เราจะทำยังไงดี
ยังไงดีนะ ยังไงดีนะมันไม่มีอะไรมาเอื้อ
ค่ะ เข้าใจเลยอย่างที่น้องพลอยเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆว่าน้องพลอยได้ออกมาเดินทางด้วยตัวเองเนอะขึ้นรถไฟฟ้า BTS
ใช่ใช่
MRT บ้างจนพี่ๆรปภ.
จำได้แล้วก็คอยเข้ามาช่วยเหลือว่าวันนี้มาเหรอวันก่อนไม่เห็นเห็นหายไปไหนนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ อา ใช่ๆทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าเออเรามีคนอยู่กับเราเรามีคน support เราถึงแม้ว่าพื้นที่มันจะไม่เอื้อแต่เราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเราไม่ได้รับมือมันคนเดียวนะ
ค่ะ
เราก็ผ่านมันไปได้เหมือนกันแล้วก็การผ่านมันไปของเราเนี่ยมันมีคนที่พร้อมที่จะช่วยเราให้ผ่านไปอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาแล้วพอเรามีคนอยู่ด้วยอะค่ะเรามีคนสนับสนุนเนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มันมี
กำลังใจเอยแล้วก็ความตั้งใจมันก็จะมาเนอะเราจะไม่ท้อว่าเราจะยังทำในสิ่งที่เราอยากทำนี้ต่อไปได้
อา ใช่ค่ะใช่จริงๆมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนาะ
ใช่แล้ว
มนุษย์เป็นสัตว์สังคมเพราะฉะนั้น ทุกๆคนน่ะก็ต้องการเพื่อนอยู่แล้วล่ะค่ะคนพิการก็ต้องการเพื่อนเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรขอแค่เรามีเพื่อน
ค่ะ
ทำกับเราไปกับเราอยู่กับเราคอยสนับสนุนเราแค่เนี้ยพลอยว่าการเริ่มต้นทุกๆอย่างมันก็ง่ายแล้วค่ะ
อืม ค่ะจริงๆมันเป็นสิ่งที่เหมือนกันทั้งสำหรับคนปกติและคนพิการนะคะ
อา
ทุกคนเมื่อเริ่มทำอะไรใหม่เราไม่ได้รู้สึกอยากโดดเดี่ยว
อืม
หรือว่าทำแล้วจะไม่มีคนสนับสนุนนะคะเนอะมันจะได้เป็นการเริ่มต้นที่ไปได้ดีตั้งแต่จุดเริ่มต้น
อา ถูกค่ะ
ค่ะทีนี้อยากให้น้องพลอยช่วยทิ้งท้ายกับผู้ฟังว่าการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ย มันเป็นสิ่งดียังไงบ้างดีกว่าเราจะไม่คิดเริ่มต้นทำอะไรจากประสบการณ์ของน้องพลอยเองก็ได้ค่ะ
พลอยว่าทุกๆวันเนี่ยมันคือการเริ่มต้นค่ะพี่เปิ้ล
ค่ะ
ทุกๆวันมันคือการเริ่มต้นแล้วมันคือการ ต่อเนื่องจากอะไรบางอย่างอยู่เสมอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เราอยากจะทำเราก็ไปทำ <laughs> อะไรที่เรารู้สึกกลัวว่าเราทำแล้วมันจะเป็นยังไงเราก็แค่เริ่มต้นลองให้มันรู้แล้วก็ถ้าทำแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเราไม่ได้ชอบหรือเราไม่ได้มี
ค่ะ
ความสนุกกับมันจริงๆเราก็แค่เปลี่ยนใหม่คือเราอย่าไป
จริงค่ะ
ยึดติดกับ อะไรอย่างเดิมตลอดเวลาเราแค่ทำเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าก้าวเนี้ยมันเป็นยังไงมันรู้สึกยังไง มันดีไม่ดีมันเหมาะไม่เหมาะกับเราแค่นี้เอง
ค่ะ
แล้วถ้ามันไม่โอเคเราก็แค่ทำมันใหม่
ค่ะพี่
พลอยว่าถ้าเราคิดแบบนี้ชีวิตเรามันง่ายขึ้นมันสบายขึ้นเราไม่ต้องไปแบกรับอะไรเราไม่ต้องไปยึดติดอยู่กับอะไรที่เราเลือกเราเริ่มต้นมาตลอดแต่ว่าเราไปในทุกๆก้าวให้มันไหลไปกับมันสนุกไปกับมันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดีกว่า
พี่ชอบที่พลอยบอกว่าทุกๆวันก็คือการเริ่มต้นใหม่เนอะเพราะว่าอย่างปกติเราตื่นเช้ามาเราก็วางแผนคร่าวๆแล้วว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรใช่ไหมคะในแต่ละวันซึ่งถ้าเรา
ค่ะ
พยายามตั้งต้นโดยเริ่มจากจุดเล็กๆเป็นแต่ละวันไปเรื่อยๆมันจะทำให้เราทำสิ่งที่เราตั้งใจทำได้สำเร็จ
ใช่ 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 แล้วเราพูดเรื่องนี้ในวันในช่วงปีใหม่ช่วงเริ่มต้นปีนะแต่จริงๆแล้วอย่างที่พลอยบอกเลยว่ามันเริ่มต้นอยู่เสมอแหละและทุกๆปีมันก็ต่อเนื่องกันไปต่อเนื่องกันไปเพราะฉะนั้นพลอยว่าสิ่งสำคัญคืออยากให้เราสนุกกับชีวิตอะอยู่กับชีวิตอย่างที่มันเป็นแล้วก็เริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ อย่างมีคุณค่าเนอะ
อยู่ เริ่มต้นใน
ในช่วงต้นปีใหม่
ถูกเริ่มต้นในทุกๆวันอย่างมีสติรู้ตัวมากกว่า
ค่ะท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการคุยกับผีเสื้อปีกบางซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ช่วงเที่ยงตรงถึงเที่ยงครึ่งทางสถานีวิทยุจุฬา 101.5 นะคะสำหรับวันนี้เราชวนกันคุยเกี่ยวกับเรื่องการเริ่มต้นในช่วงต้นปีช่วงครึ่งแรกเราได้คุยกันไป หลายเรื่องแล้วนะคะช่วงท้ายเนี่ยอยากจะชวนน้องพลอยคุยต่อว่าสำหรับเพื่อนคนพิการแล้วเนี่ยค่ะถ้ามีคำถามอะไรที่เขาสงสัยเกี่ยวกับคนพิการเราจะขอนำมาถามในรายการช่วงท้าย ในวันเสาร์บางครั้งนะคะ จากผู้ฟังนำเสนอเข้ามานะคะ
เดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงถัดไปค่ะ
คุยกับผีเสื้อปีกบางกับช่วงบอกเราหน่อย
พี่เปิ้ลเคยสงสัยมานานแล้วค่ะก็คือเวลาเราเห็นคนพิการเนี่ยเดินข้ามถนนคนพิการหรือคนตาบอดเดินข้ามถนนเนี่ยเดินอยู่ตามสะพานลอยเราก็อยากจะเข้าไปช่วยนำทางให้เขาเนี่ยน้องพลอยช่วยแนะนำได้ไหมคะว่าวิธีไหนที่จะทำให้เขาปลอดภัยที่สุด สำหรับคนตาบอดค่ะ
ค่ะเริ่มต้นก็คือเราอาจจะถามเขาก่อนนะคะว่าเขาต้องการที่จะไปที่ไหนหรือต้องการที่จะให้เราช่วยอย่างไรช่วยยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะเช่นเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ทันได้ถามเนาะพาไปเลยเขาก็จะไม่รู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
หรือ
พี่เปิ้ลเคยเห็น
จุดที่ต้องการจะไปกับจุดที่คุณคิดว่าฉัน คุณเอาใหม่จุดที่
เขาต้องการจะไป
คุณ จะพาฉันไปเนี่ยกับจุดที่ฉันจะไปอ่ะมันจุดเดียวกันหรือเปล่า
ค่ะ
บางทีมันคนละจุดเข้าใจกันคนละจุดอะไรเงี้ยถามก่อนได้ก็ได้ค่ะว่าจะไปไหนจะข้ามถนนไหมหรือว่าจะรอใครอะไรอย่างงี้เนาะเสร็จแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
วิธีนำทางก็คือให้คนตาบอด
เราควรจะ
เกาะที่ข้อศอก
ประคองเขาหรือ
ไม่ค่ะให้คนตาบอด
อืม
ใช้มือจับข้อศอกของเรา
ค่ะ
เช่นเขาอาจจะให้มือซ้ายเขาเนาะจับที่ข้อศอกขวาของเราแล้วเราก็นำทางเขาไปอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด ค่ะแต่วิธีที่ไม่ปลอดภัยเลยแล้วพอเจอบ่อยมากแล้วก็
อืม
น่ากลัวมากค่อนข้างน่ากลัวมากก็คือ
ค่ะ
การจับที่ไม้เท้าของคนตาบอด
อ๋อค่ะ
แล้วก็ ใช้การ นำทางไปโดยการดึงไม้เท้าไปอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ไม่ปลอดภัยเพราะอะไรเพราะว่า
ค่ะ
ไม้เท้าเนี่ยมันเป็น อุปกรณ์ที่คนตาบอดจะต้องใช้สัมผัสอยู่ที่พื้นตลอดเวลาเนาะปลายไม้เท้าจะอยู่ที่พื้นเพื่อที่จะได้รู้ว่าพื้นข้างหน้าเนี่ยมันสูงหรือมันต่ำ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ามันมีหลุมอะไรตรงไหนไหมอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้เดินไปได้อย่างปลอดภัยแต่พอปลายไม้เท้าถูกยกขึ้นมาแล้วเนี่ยเพราะว่าคนนำทางไปจับปลายไม้เท้าขึ้นมาหรือจับไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยก็ปลายไม้เท้าเขาก็ไม่ได้สัมผัสกับพื้นก็ทำให้ไม่รู้ว่าพื้นที่ข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ เป็นยังไง
มันเป็นยังไง
ค่ะ
มันก็จะอันตรายแล้วเวลาเราเดินไปเนี่ยบางทีมัน ปลายไม้เท้าเนี่ยไม้เท้ามันยาวพอไปจับที่ไม้เท้าปุ๊บมันก็ทำให้ระยะห่างระหว่างคนนำทางกับ
ค่ะ
คนที่ถูกนำทางเนี่ยมันห่างกันมากเกินไปจนทำให้ ไม่สามารถรับรู้ได้ว่า
ค่ะ
พื้นข้างหน้า เส้นทางข้างหน้าเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นอันนี้อันตรายที่สุดแล้วพอเจอบ่อยด้วยนะหลายครั้งมากๆ
อืม น้องพลอยอธิบายได้ดีมากเลยทำให้พี่เปิ้ลนึกภาพออกเพราะว่า ทำให้เรารู้แล้วว่าคราวเนี้ยถ้าเรามีโอกาสเจอคนพิการจะข้ามถนนเราจะต้องเข้าไป ดูแลเขายังไง
ค่ะ
ค่ะเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ให้เกาะข้อศอกเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดจับปลายไม้เท้าเป็นวิธีที่อันตรายที่สุดเอาอย่างนี้ละกัน
ค่ะ เหมือนแรกๆที่น้องพลอยจะขอจับข้อศอกพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลก็จะถามว่าด้านนี้ได้ไหมด้านนั้นได้ไหมใช่ไหมคะค่ะ
อ่า ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นคำถามหนึ่งที่พี่สงสัยมานานแล้ว แล้วก็ถ้าทางบ้านมีคำถามอะไรที่สงสัยหรืออยากรู้เกี่ยวกับคนพิการนะคะ สามารถโทรมาฝากคำถามได้ที่สถานีวิทยุจุฬาหมายเลข 022183975-7 หรือแอดไลน์นะคะส่งมาที่ LINE @จุฬาRadio ได้ค่ะพี่เปิ้ลกับน้องพลอยจะไปช่วยกันหาคำตอบมาแบ่งปันกัน คุณผู้ฟังยังสามารถติดตามฟังรายการของเราย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ของสถานีวิทยุจุฬา www.curadio.chula.ac.th วันนี้หมดเวลาแล้ว เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกับรายการคุยกับผีเสื้อปีกบางใหม่วันเสาร์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อความพิการไม่ใช่อุปสรรคที่จะมาฉุดรั้งความกล้าที่มีอยู่ในตัว เรียนรู้เรื่องราวชีวิตคนพิการและการอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจให้เพิ่มขึ้น กับรายการคุยกับผีเสื้อปีกบาง ดำเนินรายการโดยพลอยสโรชา กิติสิริพันธ์บรรณาธิการผู้พิการทางการมองเห็นคนแรกของประเทศไทย และกัญญสอนตันสุปผล เจ้าของเพจรีวิวหนังสืออ่านอีกครั้งก็ยังชอบ